เพียงวันละ1ซอง เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณตลอดไป
เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวง ตราพีระมิด ปกติราคากล่องละ 650 บาท โปรโมชั่นพิเศษ 3 กล่องในราคาเพียง 1,500 บาทเท่านั้น พิเศษสินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อโทร 082-782-5933 ถึง 35 02 554 1788 สั่งซื้อชลบุรี 086 847 5152
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารต้านอนุมูลอิสระค่ะที่จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใสขึ้นแถมยังช่วยในเรื่องของการชะลอวัยชราได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงสุดเลยทีเดียวเอาละค่ะเราไปขอคำแนะนำจากบริษัท MYR CosmeticsSolution นะคะกันดีกว่าค่ะไปพบกับผู้ที่จะให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีนะคะคือคุณกฤษแจ้งจรัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคยทราบกันมาแล้วเมื่อครั้งที่แล้วแล้วมานะคะตอนนี้เราจะมาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือสารที่สามารถจะต้านอนุมูลอิสระได้อย่างชนิดว่าดีที่สุดเลยทีเดียวที่มีชื่อว่า
ครับผม ใช่ครับ
Fullerene
ใช่ครับ
ต้องถามก่อนว่า Fullerene นี้คืออะไรคะ
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย fullerene นะครับมันก็คือโครงสร้างโมเลกุลของถ่านคาร์บอนนะฮะของถ่านคาร์บอน
อืม
60 อะตอม
ฮะ
เรียงตัวกันเป็นวงกลมเนี่ยฮะถ้าเราจะเห็นในภาพเนี้ย
อืม ในลักษณะแบบนี้
เรียงตัวกันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางนะครับจะประกอบไปด้วย
โอเค ฮะ
เขาบอกว่าเป็นวงกลมที่มีลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลหรือเขาเรียกว่า buckyball
ฮะ
buckyball เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรครับหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม 20 วง แล้วก็ห้าเหลี่ยมอีก
อืม
12 วง
ฮะ
รวมกันเป็น buckyball แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่มีการเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวแน่นอยู่ในตัวเอง และมีขนาดเล็กถึงนาโนเมตร
อืม ค่ะ
1 นาโนเมตร ค่อนข้างที่จะเล็กมากถูกต้องครับ
อือฮึเล็กมาก อื ไปค้นพบได้อย่างไร
จริงๆ แล้วในการค้นพบเนี่ยค้นพบมานานแล้วนะครับของศาสตราจารย์เนี่ย3คน ซึ่งเนี่ยเขาค้นพบแบบเขาจำลองบอกว่าเอ๊ะเขาบอกว่ามันมีโครงสร้างพิเศษตรงที่ว่าเขาในห้องทดลองนะครับเขาเนี่ยเอาแสงเลเซอร์ที่มีความร้อนสูง แล้วก็มีความยาวคลื่นประมาณ 365 นาโนเมตรเนี่ยยิงเข้าไปในถ่านที่เรียกว่ากราไฟต์
ฮะ
ถ่านนะครับพอยิงเข้าไปปุ๊บ
ฮะ
เกิดอะไรครับเวลาปกติเราเจอความร้อนปุ๊บมันเกิด ไอขึ้นมา พอเกิดไอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในห้องเนี่ยมีอากาศที่อุณหภูมิที่ต่ำพอต่ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการควบแน่น
ฮะ
พอควบแน่นเสร็จแล้วปุ๊บเกิดกลายเป็นเขม่าแล้วพอเป็นเอาเขาก็เอาเขม่าตรงนั้นนะครับมาตรวจมาพบปรากฏว่าเขาพบโครงสร้างของเนี่ยตัว
อืม ฮะ ค่ะ
fullerene เนี่ยที่มีโครงสร้างที่มีลักษณะกลม มีเป็นโครงสร้างที่เป็น
อืม
60 อะตอมเนี่ย
อือฮึ
อันนี้เป็นจุดเริ่มแรกเลยของโครงสร้างที่เขาค้นพบ
ค่ะ
แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาแปลกใจเอ๊ะโครงสร้างนี้มันมีความพิเศษเนื่องจากว่า 1 กลม แล้วมีการพันเชื่อมต่อกันเป็นวงกลมอย่างนี้ มันมีความเหนียวแน่น เพราะปกติเราถ้าเราเจอโครงสร้างที่ยาวเนี่ยมันโดนอะไรที่ตัดง่ายๆ แต่อันนี้มันกลมไปเลยนะครับทีนี้ผลวิจัยตรงนี้การค้นพบครั้งนี้ทำให้เขา3คนเนี่ยได้รับรางวัลโนเบล
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ยิ่งทำให้ดังยิ่งกว่าเดิมอีก
อืม
ทำให้สามคนนี้ดัง ทีนี้เขาก็มีการค้นคว้าต่อทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ เคมีนะครับ ฟิสิกส์ การแพทย์จนถึงมายุคเครื่องสำอางเลยนะ
อื
คือมีการค้นพบเป็นทอดๆถ้าเคมีเขาบอกว่าตัวนี้นะครับโครงสร้างของตัว
ม ค่ะ
fullerene เนี่ยสามารถที่จะละลายน้ำได้ดี
ค่ะ
แล้วก็สามารถทนอุณหภูมิได้ถึงสลายได้แบบคือประมาณ1,000 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าร้อนมากปกติร้อยเราบอกว่าร้อนแล้วนะแต่ว่าคือตัวนี้สามารถที่สลายประมาณ
ค่ะฮะ
1,000 องศาเซลเซียส ในขณะที่ถ้าคิดในกระบวนการของศาสตร์ของฟิสิกส์เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเป็นฉนวนไฟฟ้า
อือฮึ
แล้วก็ใช้ในหลักการพวกนาโนอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าทีนี้เขาก็มีการ ถ่ายทอดออกมาต่อในวงการแพทย์ ทีนี้วงการแพทย์เนี่ยเขามันเกิดการวิจัยครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมาคือที่ดังมากในปี 1991 คือดังมาก เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับเขาบอกว่า fullerene เนี่ยครับการค้นพบในนิตยสารวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าไซซึ่งเป็นนิตยสารวิชาการอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ค่ะ
บอกว่าตัวนี้ดีกว่ามีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระดีกว่าวิตามินอ
ค่ะ
ี
อืม
100 เท่า
อือฮึ
เทียบเท่านะครับแล้วก็ดีกว่าวิตามินซี
ฮะ
172 เท่า
อือฮึ
ดังนั้นวิตามินซีโดยปกติแล้วเนี่ยเรามีคุณสมบัติคือต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ลดการสร้างเม็ดสี แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเห็นความพิเศษของตัวนี้ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ในเครื่องสำอาง
อืม เข้าใจแล้วดังนั้นเนี่ยตัว fullerene เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ แต่จริงๆเขาเริ่มต้นเนี่ยตอนก่อนที่จะมาใกล้เครื่องสำอางเนี่ยเขาอยู่ที่การแพทย์ก่อน
ค่ะ
คือการแพทย์เนี่ยน่าตกใจมากเขาบอกว่า fullerene เนี่ยสามารถที่จะต้านเชื้อไวรัส HIV สามารถที่จะต้านมะเร็ง
ได้
แล้วก็คือทำให้เซลล์เนี่ยมีชีวิตต่อไปได้
อืม
รวมถึงต้านการอักเสบอะไรต่างๆจนถึง
อืม
ปัจจุบันนี้ก็คือมาใช้ในเรื่องของเครื่องสำอาง ซึ่งทีเนี้ย
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยเวลาการนำมาการใช้ fullerene เนี่ยต้องได้รับการอนุญาตนะครับ
ฮะฮะฮะ
ถ้าสมมติว่าคุณจะมาใช้ในเครื่องสำอางเนี่ยคุณต้องได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้อง คือเหมือนว่าเขาอนุญาตให้คุณใช้ในเครื่องสำอางแล้วนะต้องมี
อืม
license อะไรเรียบร้อยต้องทำสัญญากัน
ฮะ
ถึงจะทำให้ถูกต้องได้
อืมดังนั้นเนี่ยตัว fullerene เนี่ยมันก็คือตัวที่ช่วยในการยับยั้งต้านอนุมูลอิสระได้
ใช่ครับต้านอนุมูลอิสระทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วอนุมูลอิสระมันสำคัญยังไงกับผิว
อ่าอ่าฮะ
ตัวนี้ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วอนุมูลอิสระจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงจริงๆปกติร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับคือมันมีเขาเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันอยู่แล้วในร่างกายเหมือนเราต้องหายใจ
อือฮึ อือฮึ
หายใจสูดอากาศเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเราเผาผลาญอาหารในร่างกายกลายเป็นพลังงาน
อือฮึ
แล้วพอกลายเป็นพลังงานปุ๊บเนี่ยเซลล์เราก็ทำงานต่อได้
ฮะ
แต่ในขณะที่กระบวนการออกซิเดชันที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในระหว่างนั้น
ค่ะ
แต่อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นนะครับ มันเป็นตัวทำลาย
อือฮึ
มันเป็นตัวทำลายพวกเกี่ยวกับพวก DNA เคยได้ยินไหมครับว่าเอ๊ะมันทำลาย
อือฮึ
DNA
อือฮึ
ทำลายผิวทำลายโครงสร้างของโปรตีนปกติคอลลาเจนเราเป็นโปรตีนโครงสร้างไขมันโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆ
ฮะ ฮะ อือฮึอือฮึ
ซึ่งอนุมูลอิสระตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะว่าหนึ่งมันเกิดขึ้นได้2อย่าง คือเกิดขึ้นภายในร่างกาย
อือฮึ
คือเขาเรียกว่าระบบเมตาบอลิซึมคือระบบเผาผลาญในร่างกายทานอาหารไปยังไงก็ต้องเผาผลาญใช่ไหมครับอีกแบบหนึ่งก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือปัจจัยภายนอก
ค่ะ อืมอืมอืมเผาผลาญค่ะ ฮะ อืม
ปัจจัยภายนอกมีอะไรนะครับหนึ่งพวกไวรัสต่างๆ พวกแบคทีเรียต่างๆ พวกมลพิษต่างๆอากาศที่เป็นพิษ
ค่ะ
และยิ่งอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หรือว่ารังสี UV ที่จะเป็นตัวทำลาย เป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างอนุมูลอิสระ
อ่า
ตัว
ซึ่งจริงๆชีวิตเราเนี่ยก็หนีไม่พ้นเลยทีเดียว
ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คือบางคนมองข้ามตัวอนุมูลอิสระแต่จริงๆนะคือต้นเหตุของการทำร้ายผิวโดยเบื้องต้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะในเมื่อเราหนีไม่ได้เราก็ต้องป้องกันได้
ใช่ต้องป้องกันได้
ดังนั้นเนี่ยในเมื่อคิดค้นมาแล้วว่า Fullerene เนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันได้ก็เลยนำมาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
ครับ ถูกต้องครับ
นั้นเราเอามาใช้อะไรยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวตั้งต้นของเขาเนี่ยผลวิจัยของในเรื่องของตัว fullerene เนี่ย มี 4 ประเด็นหลักๆเลยนะครับ 1 คือต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
2 คือเป็น whitening
เป็น whitening ได้ด้วย
effect ใช่ก็คือว่าผลการทดลองนะครับเขาทดลองกับอาสาสมัครที่ใช้เช้าก่อนนอนทุกวัน
ฮะ ฮะฮะ
4 สัปดาห์เนี่ยผลการทดลองว่าสามารถลดการสร้างเม็ดสีและผิวขาวกระจ่างใสได้อย่างชัดเจน
อืม
ในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยครับในเรื่องของ anti aging effect เนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะ ลดเลือนริ้วรอยได้ประมาณ 4-8 สัปดาห์ แล้วแต่ลักษณะของอายุ แล้วแต่ลักษณะของริ้วรอยที่เกิดขึ้น
ค่ะค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถช่วยลดอาการอักเสบบวมแดงที่เกิดขึ้นจากการอักเสบของสิวเป็น anti acne effect
อืม อืม
ดังนั้น fullerene เนี่ยก็จะมี 4 ปัจจัยละ4หลักๆและเอฟเฟกหลักๆ เลยที่จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณของคนเรา
อืมอืมดังนั้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยจึงนำ fullerene เนี่ยมาทำเป็นเครื่องสำอาง
ใช่ครับ เราก็เลยแบบว่านำ fullerene นะครับนำ fullerene เนี่ยมาใช้ในเครื่องสำอางโดยทำเป็นสูตรมาตรฐานขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเป็นแบรนด์ได้
อืม
โดยนำไปผสมกับตัว active ที่เราเคย
ตัวอื่นๆที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
ตัวอื่นๆใช่ ใช่ครับผม
Q10 นะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน
ใช่ครับตัวนี้ที่
เซรั่มอะไรอย่างนี้
อย่างวันนี้ที่เราเอามาเสนอเนี่ยก็คือว่าเราทำ fullerene ออกมา 2 สูตร
อืม
สูตรสำหรับคนที่อยากมีผิวกระจ่างใสมากๆ เป็น Wonder Light กับสูตรหนึ่งสำหรับคนที่มีริ้วรอยเยอะ anti aging โดยที่เราไปผสมกับเซลล์ต้นกำเนิดที่เคยคุยกันเทปที่แล้วคือเซลล์ต้นกำเนิดจากตัว
อืม อ่าโอเค
Madonna lily ดอกลิลลี่นะครับแล้วก็ตัวดอกไอริส
อืม อืมหรือไม่แม้กระทั่งสเต็มเซลล์จากแอปเปิลอย่างนี้เป็นต้นก็เอา
ใช่ครับ
fullerene เนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นได้
ใช่เอาฟูรินเข้าไป ซึ่งถามว่า fullerene จริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากเขาจะมีประสิทธิภาพใน antioxidant whitening anti aging
ฮะ
แล้วเนี่ยเขายังเป็นตัวนำนะฮะ ตัวนำพาเนื่องจากว่าอย่าลืมว่า
อืม
fullerene นะครับมันมีเป็นก้อนกลม
อืม
แล้วนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเอา active ต่างๆ เข้าไปอยู่ด้านในเพื่อนำพาสารตัว fullerene เนี่ยเข้าไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
นอกจาก fullerene เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติส่วนตัวแล้วเนี่ยเขายังเป็นตัวนำที่ดีด้วย
อ่าเป็นตัวนำพาเขาเรียกว่า boost เข้าไปเลย booster เข้าไปเลยและอย่างเงี้ยอย่างทางบริษัทเนี่ยทำออกมาเป็นในลักษณะ
ใช่เป็นตัว boost ที่ดี
ผลิตภัณฑ์แบบนี้ดูได้ไหมคะว่ามันจะเป็นในลักษณะยังไงบ้างนะคะอย่างเช่น
ดูได้ครับ ตัวนี้เป็นสูตรตัว
อย่างเงี้ยคือ
Wonder Light นะครับเป็น fullerene ผสมด้วยตัว Madonna Lily เซลล์ต้นกำเนิดซึ่งช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส
ฮ่าฮ่า อ่า
ถ้าสมมติทาที่ผิวปุ๊บจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเบาบางรู้สึกสบายผิว
อืมอืม
ทาไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือผิวรู้สึก refresh รู้สึกกระตุ้น
อืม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 
ทันทีเพราะว่าเหมือนเป็นตัวนำที่ดีนะครับ
ค่ะค่ะในนี้อันนี้เขียนไว้ว่าเป็น Wonder Light Maker Serum
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะเนี่ยบีบเดินได้ใช่ไหม
เชิญครับเชิญครับ
เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นลักษณะตัวอย่างที่ทางบริษัทเนี่ย
ตัวอย่างใช่ที่เราทำขึ้นมา
จะทำไว้ให้ในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้านะจะทำเป็นรูปแบบอื่นได้
จะทำเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ครับ อาจจะทำเป็นแบบว่าเป็น anti acne serum ก็ได้หรือว่าจะทำเป็น lifting ก็ได้หรือว่าจะทำเป็น anti oxidant serum ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้เรา
อืม อืมอืมนะฮะ
formulate สูตรให้ลูกค้าดูว่าความเป็นไปได้มันเป็นยังไงบ้าง
เราทำอย่างนี้ได้นะเราทำในลักษณะนี้อันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของ
ครับผม ผิวขาวกระจ่างใส
ผิวขาวกระจ่างใสและอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง
ครับผม อีกตัวหนึ่งช่วยในเรื่องของ anti aging ครับ
อันนี้ก็คือแบบพวกริ้วรอยต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ใช่ครับริ้วรอยต่างๆริ้วรอยร่องลึกริ้วรอยที่เป็นลักษณะของ fine line หรือว่าผิวหย่อนคล้อยอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
ตัวนี้เป็น fullerene ผสมด้วยตัวดอกไอริสเซลล์ต้นกำเนิดจากดอกไอริสนะครับ
เออเอาละค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ต่างๆได้
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยคืออันนี้คือเป็นสูตรพื้นฐานนะครับให้ลูกค้าเนี่ยเป็น
ฮะฮะ
guideline แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณสามารถแตกลายเป็นกลุ่ม
อืม
body ก็ได้หรือว่า
ตัวก็ได้
ใช่ครับผมสามารถทำ
เมคอัพอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ก็ได้หมดทุกอย่าง
เนื่องจากว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ผมบอกว่านอกจากมีคุณสมบัติ4ตัวหลักแล้วยังเป็นตัวนำพาที่ดีในการที่ทำให้ครีมต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ด้วย
ฮะ อืม อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าดิฉันเนี่ยอยากจะทำแบบว่า ตัวสำหรับกันแดดอย่างเงี้ย
ได้ครับ
นะฮะเราก็จะต้องมีสูตรของตัวกันแดดแล้วเราก็จะนำฟูลเลอรีนเนี่ยเข้าไปด้วย
ครับผม ฟูรินเข้าไป ผมว่าถ้าเป็นกันแดดยิ่งตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกันแดดเนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยเพราะแสงแดดเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิด ROS เขาเรียกว่าตัว
อืม ฮะ อื ม
Reactive Oxygen Species คืออนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น
อือหือ
เวลาแสงแดดนี่มากระทบที่ผิวปุ๊บเนี่ยทำให้ร่างกายของคนเราเกิดออกซิไดซ์ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมาแล้วตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยแสงแดดในปกติเราจะใส่พวกกลุ่มไทเทเนียมออกไซด์ซิงค์ออกไซด์ที่เราเคยได้ยินใช่ไหมครับเราอาจจะใส่
อืม ฮะ อ่าค่ะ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  ค่ะ
fullerene เข้าไปเพื่อเป็นการต้านอนุมูลอิสระ
อืม ก็แทนที่จะแบบป้องกันด้วยก็เป็นเรื่องของการ บำรุงด้วยป้องกันด้วยโอ้ครบถ้วนหมดทุกสิ่งอย่าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ จริงๆผมบอกว่า fullerene เนี่ยสามารถนำไปอยู่กับ product ได้ค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหมอืม
คือตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าผมต้องบอกอย่างนี้นะครับคือทุกจุดของผิวเนื่องจากว่าเขามีจุดเด่นเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากด้วยความที่ความพิเศษของ
ฮะ อือฮึ ฮะ
fullerene เนี่ยทำไมต้องแตกต่างเพราะว่าหนึ่งละ ด้วยความที่ถ้าเรามองโครงสร้างของเคมีโครงสร้างเคมีเขาเป็นวงกลมใช่ไหมครับวงกลมเหมือน
ค่ะ
buckyball อย่างเงี้ยครับ ด้วยความที่ buckyball เนี่ยมันมีความเชื่อมต่อมีความเหนียวแน่นต่างๆนั้นการโดนทำลายอะไรต่างๆ ความทนอะไรต่างๆ จึงสามารถมีประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดี
เป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียวเอาละค่ะพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยถ้าดูอยู่เนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามีไอเดียที่อยากจะทำเครื่องสำอางของตัวเองได้หรือบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางอยู่แล้วเนี่ยก็เมื่อทราบอย่างนี้แล้วว่า
ครับ
Fullerene เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน
ใช่ครับ
เครื่องสำอางแล้วให้ประสิทธิภาพที่สูงสุดในเรื่องของความกระจ่างใสในเรื่องของริ้วรอย
ครับ ครับ ครับ
anti aging ในเรื่องของ การต้าน
ครับ
อนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายอย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
ก็สามารถที่จะมาติดต่อที่บริษัทของคุณเนี่ย
ได้ครับ
เพื่อทำการผลิตในลักษณะแบบนี้ได้เลยทีเดียว
ได้ครับ ใช่ครับ แต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่จะทำเป็น fluorine เผื่อว่าอาจต้องไป
ค่ะ
fluorine เนี่ยต้องบอกว่าการที่จะนำเครื่องสำอางนำ fluorine เนี่ยมาทำเป็นเครื่องสำอางเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตที่ถูกต้อง ดังนั้น
ค่ะ
คนที่จะทำแบรนด์เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะเขามีเอกสารที่ชัดเจนหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสารที่เขาควบคุมอยู่
โอเค ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ว่าที่บริษัทนี้มีให้เรียบร้อย
มีอนุญาตได้รับการอนุญาตจากทางญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละค่ะติดต่อกันได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อเราที่ 0894445992 หรือว่า 0863773502 หรือว่าติดต่อที่เว็บไซต์ของเราครับ MYR CosmeticsSolution หรือว่า Facebook ของเราก็ได้ครับ
ค่ะเอาละก็คือนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือว่าทางติดต่อทางไหนก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอโทรทัศน์ของคุณตอนนี้แล้วนะคะก็จดกันได้หรือว่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ได้เลยทีเดียวถือว่าเป็นสิ่งใหม่มากๆสำหรับแวดวงความสวยความงามเป็นนวัตกรรมที่เลิศทีเดียวนะคะต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะคะเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยดูดีได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะใครอยากที่จะปรึกษากันก่อนก็สามารถจะสอบถามได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ยินดีครับ
นะฮะตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่นี้แล้วค่ะแล้วรับรองว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกฤษมากๆนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวนะคะในการดูแลผิวในช่วงฤดูหนาวนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ